ผมนะครับอยากจะรู้ว่ามันจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องซื้อคีย์บอร์ดแพงๆอย่างเช่น หกร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยลองสั่ง Nubwo NK-35 นะครับ มาจากร้านไอทีร้านหนึ่งนะครับ สั่งให้ Grab มาส่งนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะลองพิมพ์ให้ดูนะครับว่าเวลาใช้จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะลองเอาคีย์บอร์ด Nubwo NK-35 นะครับ ที่ซื้อมาทาง Grab เนี่ยมาดูซิว่าเอามาใช้พิมพ์จริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็ปกติดีนะฮะ แต่ทำไมเป็นสี่ห้าเอากด Num Lock ทิ้งไว้ เอาใหม่เอาใหม่ Y U I E โอ้ ก็พิมพ์ได้ปกติครับ แต่ว่าเมื่อกี้ตัว L มาจากไหน อ่า <laughs> อันนี้ อันนี้ไม่โอเคละ อ่า เนี่ยครับ กดตัว L มันมาเกินนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ฮะ โอ้ ยังไม่ได้กดอะไรเลย ตัว L มาเพียบเลย อ่า ชอบตัว L มาก นี่ กดทีเดียวมาสี่ตัว นะฮะ ก็ แต่ว่าตัวอื่นก็ดูไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ดูเหมือนจะตัว L ที่แปลกๆอยู่ตัวเดียว ความรู้สึกในการกดก็ดีเลยครับ เพียงแต่ว่าตัว L เกิน อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปกติคีย์บอร์ดราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย มันคือ มันก็จะเกินๆอย่างเงี้ยธรรมดาหรือเปล่า หรือว่า อันนี้มันคือตัวพัง ผมได้ตัวพังมาพอดีหรือเปล่า นะครับ อ่ะ ก็